สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้นะครับเหตุการณ์ที่ บ้านกกอกนะครับ ก็ สถานการณ์นะครับ ก็ปกติดีนะครับ เพราะว่าเรามีหน่วยลาดตระเวนนะฮะ
มีหน่วยตรวจตราด้วย ลาดตระเวน
นี่นะครับ หน่วยลาดตระเวนเขามาพร้อมสุนัขคู่ใจนะสวัสดีครับผม มันนี่นะฮะรปภประจำหมู่บ้านกกYouTube นะครับ มีคนนี้แหละครับนี่นะฮะ
เห็นอะไร
เป็นหัวหน้ารปภนะครับ
เห็นอะไร
เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ
ได้กลิ่นแล้ว
ได้กิน มันคืออะไรครับ
นี่คืออะไร นี่คือก้อนขี้หมา
นี่ <laughs> โอ้โหพิสูจน์หลักฐานนะฮะคุณนะฮะ
ไม่เห็นอะไรแถวๆนี้
โอ้
นี่นั่นไงตัวอะไรนะ
ไหนอ่ะมีอะไรผิดปกติเขาหรือเปล่า
อะไรตัวอะไร
คุณนายกำลังเช็คดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดเรื่องผิดปกติอะไรขึ้นนะ อาหลงได้กลิ่นอะไรครับ เอาแล้วเอาแล้ว ทำไมเขาสนใจเป็นพิเศษมันต้องมีอะไรเป็นพิเศษเนี่ย โอ้ ได้รับการยืนยันจากพี่เหน่งแล้วมันมีแมวนะฮะ
ไม่รู้อะไรวิ่งแวบๆเข้าไปในทางโน้นเมื่อกี้นี่
อ๋อ
มีตัวอะไรไม่รู้
เราตรวจสอบพบแล้วว่าเป็นแมวนะฮะ
ไม่น่าเลยลงมันจะได้อยากจะเข้าใกล้
อ๋อมีหน้าเขาถึงสนใจเป็นพิเศษนะครับ
แมวแมวลูกรู้แล้วรู้แล้วไปถอยถอย
นะ ส รุปมีแมวนะครับ
ไม่ได้เดี๋ยวกัดแมวใส่ทะเลาะ
โอ้ ไปแล้วนะฮะ
อยู่ใส่อยู่ใส่ใครสิไปกัดมันอยู่ใส่
ดู
มันอยู่ใส่
ดู ดูอาลงสายโหดนะฮะ
อยู่ใส่อยู่ใส่โอ้
<laughs> ดูเขาจะลากในโพธิไปให้ได้นะเขาจะเอาไปให้ได้นะฮะ โอ้โห
เออปล่อยมันไปลูก
โอ้ปล่อยปล่อยปล่อยเขาไปอย่าเบียดเบียนเขาลูก
เออพอ
เออดีดีดี
ไปเราไปเรื่องอื่นต่อ
นะฮะเหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับตอนนี้
เฮ้ย
ไปไปไปลูก
ได้การได้การ
หน่วยลาดตระเวนนะขอบคุณนะครับผมนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ